นะครับก็กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็นำพระเครื่องนะครับหลวงพ่อเจริญกลับมาปล่อยอีกแล้วนะครับ พอดีว่าลืมลงนะครับลืมลงคลิป2รุ่นนี้เลยนะครับ โอ้เป็นรุ่นที่ผมชอบมากที่สุดนะครับเนี่ยในตั้งแต่เก็บสะสมและเช่าบูชาพระเครื่องหลวงพ่อเจริญนะครับฐานยุตโตมานะครับหรือว่าหลวงพ่อเจริญวัดโนนสว่างนะครับอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่เป็นรุ่นที่นำมาแบ่งปันกันนะครับเก็บไปเยอะนะครับแต่ก็เอามาแบ่งแค่เหรียญเดียวนะครับเพราะว่าเสียดายนะครับ รุ่นนี้ผมชอบมากแล้วก็ในมุมมองของผมนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สวยที่สุดนะครับสวยที่สุดผมชอบมากที่สุดนะครับของหลวงพ่อเจริญแล้วนะครับชอบมากกว่ารุ่นแรกแล้วก็รุ่นหมู พญาหมูทองคำอะไรต่างๆนะครับซีรีส์หมูของหลวงพ่อนะครับแต่ผมชอบเหรียญนี้มากกว่านะครับ อาจจะไม่ใช่มุมมองของเซียนพระทุกคนนะครับแต่เป็นมุมมองของผมนะครับ เหรียญนี้นะครับก็คือเหรียญจุลธาตุนะครับของหลวงพ่อเจริญครับฐานยุตโต จุลธาตุเหรียญทรงหันข้างนะครับทำหน้ามาได้เหมือนหลวงพ่อมากนะครับต้องยอมใจคนแกะบล็อกจริงๆครับ ทำมาสวยมากนะครับรุ่นจุลธาตุนะครับจัดสร้างในปี 2558 นะครับนี่จัดสร้างปี 58 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับพร้อมเลี่ยมให้นะครับ อย่างนี้ก็ปล่อยเช่าใน Lazada และ Shopee เรียบร้อยนะครับมีแค่ เหรียญเดียวนะครับนำมาแบ่งแค่เหรียญเดียวนะครับเนี่ยครับ สวยๆเลยนะครับผิวไฟสภาพร้อยเลยนะครับเนี่ยครับดูด้านหลังสวยมาก นี่ครับโอ้โหชมความงามเอาเองเลยนะครับตัดสินใจเอาเองเลยนะครับ เหรียญนี้ผมชอบสุดๆนะครับต้องมีครับต้องมีใครสายหลวงพ่อเจริญเนี่ย ครับ จุลธาตุนะครับมีโค้ดนะครับนี่ครับพระแท้ 100% จากคนใกล้วัดคนในพื้นที่เลยครับ สวยคมนูนขนาดนี้นี่พระไม่เก๊แน่นอนครับ อันนี้จะส่องยากหน่อยครับเพราะว่าผมเลี่ยมให้แล้วนะครับเป็นพระเลี่ยมให้แล้วเก็บผิวให้นะครับผิวไม่เสียแน่นอนนะครับนี่ครับ ด้านล่างเขาเขียนหลวงพ่อเจริญนะครับฐานยุตโตนะครับนี่ครับ ดูการแกะบล็อกแกะพิมพ์นะครับโอ้โหเหรียญผมชอบตรงหน้ามากครับทำมาเหมือนหลวงพ่อมากนะครับ เนี่ยครับทองแดงผิวไฟสวยวิ้งเลยนะครับ โอ้โหสภาพนี้นี่เต็มร้อยครับ ผมชอบจริงๆครับรุ่นนี้เนี่ยดูชมเลยครับ นี่จะสร้างปี 58 นะครับนี่ครับวันที่ 7 นะครับมิถุนายนปี 58 นะครับนี่ครับ วัดโนนสว่างนะครับอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับนี่ครับ โอ้โหดูยันนะครับเนี่ยดูครับ อักขระต่างๆนะครับเต็มด้านหลังเลยนะครับ สุดยอดมากครับมากนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ย ใครเห็นเป็นต้องอยากได้นะครับ รุ่นนี้นี่จุลธาตุครับ ปี58หลวงพ่อเจริญ นี่ครับ เกจิดังแห่งวัดโนนสว่างครับ อุดรธานีครับ ต้องมีจริงครับ ใครที่ศรัทธาหลวงพ่อนะครับ ผมแนะนำว่ามีเก็บ1เหรียญก็ยังดีนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างไม่เยอะมั้งครับ น่าจะประมาณ1,000เหรียญนะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับ แล้วก็จะมีพวกเนื้อเงินก็หลักร้อยนะครับ เนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองแดงหน้าปัดทองนะครับ เดี๋ยววันหน้าเอามาให้ชมนะครับ แต่วันนี้ปล่อยทองแดงก่อนนะครับ ราคาก็เท่าไหร่699 บาทนะครับ พร้อมเลี่ยมให้นะครับ699 ใน Shopee และ Lazada นะครับโอเคผ่านไปนะครับ1รุ่นนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องรางของขลังยอดนิยมของหลวงพ่อเจริญนะครับ ฐานยุตโตนะครับ อันนี้เรียกว่าสาริกานะครับ สาริกาตอมเฮวนะครับ สาริกากวักทรัพย์นะครับ หรือว่า เรียกง่ายๆเลยกาตอมเฮวนะครับ ชาวบ้านเขาจะชอบเรียกนะครับ อันนี้นะครับเป็นเครื่องรางสาย มหาเสน่ห์นะครับ กวักทรัพย์กวักเงินนะครับ เหมาะสำหรับใครที่เป็นสายค้าขายนะครับ บูชาไว้ค้าขาย รุ่นนี้เกริ่นก่อนว่าก็นิยมในหมู่พ่อค้าแม่ค้านะครับ ทางหนองบัวซอนะครับ ทางคนที่ขายของอยู่ตลาดนะครับ ขายสินค้าต่างๆ ก็จะชอบมีนะครับ ถ้าใครมาเดินตลาดนี้สังเกตตรงกระติบข้าวที่เก็บเงินเขาพวก กระเป๋ากระโปรงกระเป๋าพ่อค้าแม่ค้าจะชอบใส่อันนี้ไว้ข้างในนะครับ เพราะว่าเขาศรัทธาหลวงพ่อเจริญ แล้วก็ เอาไว้กวักทรัพย์ให้ค้าขายดีนะครับ ลูกค้าเข้าร้านนะครับนี่ครับ ยอดนิยมมากนะครับ อันนี้เนี่ย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นลงยาด้วยนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่าน เนื้อผง เนื้อว่าน ผงว่านนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะ ส่องยากนิดหน่อยนะครับนี่ครับ วัดโนนสว่างอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรนะครับนี่ครับ ผมซีลไว้นะครับ ผมกลัวผิวเสียนะครับ สวยมากนะครับ สภาพ นี่ครับ นี่ครับ สาริกากวักทรัพย์ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับสาย หรือชอบแนวเมตตามหาเสน่ห์ก็จัดเลยนะครับ สวยมากออกวัด 1,000 บาทนะครับ ลงยาแบบนี้ ลงยาจะหายากกว่าไม่ลงยานะครับ จะจัดสร้างน้อยกว่านะครับ เนี่ยครับออกวัด 1,000 นะบูชาที่วัดนะครับเนี่ยราคา 1,000 แต่ว่าองค์นี้นะครับ เนื่องด้วยมีตำหนิตรงนี้นะครับ นิดหน่อยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ผมก็เลยลดราคาให้เหลือ 799 บาทนะครับ ถูกกว่าราคาวัดอีกนะครับนี่ครับลงยาเนี่ยหายากแล้ว ก็เลยเอามาปล่อยถูกๆให้ก่อนนะครับ เนื่องด้วยมีตำหนิผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับ เก็บไว้นานแล้วนะครับเอามาปล่อย 1,100ราคาวัดนี่น่าจะสภาพแบบนี้มีตำหนิตรงนี้นะครับ ตรงเดียวนะครับนี่ครับ นอกนั้นก็เต็มร้อยครับ นี่ครับ สวยนะครับเนี่ยชมเอาข้าวนะครับ ลงยาเนียน ภาพผงสายลงยานะครับเนี่ยครับ สาริกาตอมเฮวนะครับตามความเชื่อก็กวักทรัพย์ เงินกวักเงินเข้ากระเป๋าตั้งนะครับนี่ครับ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะใช้บูชากันเยอะนะครับองค์นี้ของหลวงพ่อเจริญ ใครชอบก็จัดเลยนะครับ799 บาทนะครับใน Shopee และ Lazada นะครับ ใครสายค้าขายก็ควรมีนะครับ โอเคครับ2องค์นะครับกาตอมเฮลแล้วก็จุลธาตุนะครับปล่อยเช่าใน Shopee และ Lazada เช่นเคยนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เผื่อใครชื่นชอบนะครับนำมาแบ่งปันกันนะครับอย่างละองค์ก็พอนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะไม่มีเก็บนะครับปล่อยเยอะเกิน เผื่อใครชื่นชอบก็จัดได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ล่างคลิปนะครับล่างคลิป YouTube แล้วก็ในคอมเมนต์นะครับใครสนใจนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับมีพระเครื่องมาให้ชมบ่อยๆแน่นอนครับช่วงนี้กลับมาอัพคลิปถี่ขึ้นนะครับเพราะว่ามีเวลาครับช่วงนี้กำลังมีเวลานะครับนำพระเครื่องมาแบ่งปันมาเผยแพร่บารมีหลวงพ่อ หลายๆเกจิมากขึ้นนะครับ ขอกราบขอบพระคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบพระคุณมากครับ